สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ วันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ดรถผ่อนถูกนะครับ ใครหารถเก๋งราคาเบาๆ ผ่อนถูกๆ หาได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ โอ๊ดรถผ่อนถูกนะครับ วันนี้ผมมีซิตี้เข้ามาใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้เป็น Honda City 1.5V นะครับ เป็นตัวรุ่นกลางๆนะฮะ คันนี้ออกห้างป้ายแดง 649,000 บาท แต่ตอนนี้เหลือราคาอยู่แค่เพียง 379,000 บาท หายไปเลยครับ 270,000 จากป้ายแดง และฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่เพียง 6,400 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจกำลังมองหารถเก๋งเครื่องเบนซินล้วน ไม่เคยติดแก๊ส ลองดูคันนี้ได้เลยนะครับ สวยน่าใช้คุ้มค่ากับราคาแน่นอน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79%ใครที่กำลังมองหารถยนต์ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเต็มๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะก็เป็นคันล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาทะเบียน 4407 คันนี้รถยังว่างยังไม่ติดจองนะครับ ในส่วนของตัวไฟด้านหน้า ผมจะให้ดูรายละเอียดเลยนะ คือไฟหน้าเขาเนี่ยคือโคมเดิมเลย เป็นแบบ multi reflector และได้ไฟ LED daytime มาด้วยนะครับ แล้วก็กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมกันชนสภาพสวยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รถไม่มีการชนหนักด้านหน้ามานะครับ ผิวพรรณสีตัวรถนะเป็นสีบรอนซ์เหลี่ยมมุมคมสันตัวรถชัดเจนนะครับ ไม่มีการชนหนักหรือการพลิกคว่ำใด ๆ มาไม่มีนะครับ แล้วก็จะได้ล้อแม็กที่เป็นสเปคเดิมโรงงานขอบ 15 two-tone นะครับ ยังมาพร้อมกับยางมิชลินปี 2023 ผมให้ดูยาง ยางมิชลินปี 2023 นะ ได้ดิสหน้าดัมหลังด้วยนะครับ ดอกยางยังเต็มๆ เหลือๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับสำหรับคันนี้ติดฟิล์มมารอบคันอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวภาษี ภาษีถึงมีนา 68 เดี๋ยวตรงนี้ต้องเช็คอีกทีนึงว่ามีการต่อของปี 69 มาด้วยเลยไหมนะครับ แต่การันตีเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ เป็นเครื่องยนต์1,500ไม่มีการชนหนักมา ยังไม่เคยติดตั้งแก๊สมานะ ใครเอาไปติดแก๊สต่อก็ได้นะครับ ก็ยิ่งประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกนะครับ ย้ำราคาคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่แค่เพียง 379,000 บาท สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ทุกอาชีพนะครับ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตสามารถออกรถได้เลยนะ เรามาปรึกษาเรื่องการออกรถได้เลย ใครที่สนใจนะครับกำลังมองหาอยู่ Honda ตัว City ตัวเครื่อง 1.5 เบนซินนะครับ เป็นตัวรุ่นก่อนเครื่องพันเทอร์โบนะ น่าใช้ตัวรุ่นนี้ราคาไม่แรงแล้ว ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ270,000เลยราคาที่หายไปเกือบเกือบ300,000เลยนะ คุ้มค่าแน่นอน เบอร์ด้านล่างโทรหาผมได้เลยนะครับ 0984465222 นะฮะ เอามาดูด้านข้างด้านท้าย เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเหลี่ยมมุมเส้นสายตัวรถเนี่ย คือมันไม่มีลักยิ้มอะไรมานะ ไม่มีลักยิ้มหลังคาเองก็ไม่มีบุบไม่มีรอยกระแทกมานะครับ ตัวยางขอบหลังคายังสภาพสมบูรณ์ รวมไปถึงกระจกบานหลังมาพร้อมตัวระบบไล่ฝ้านะ อันนี้คือ part เดิม part เดิมติดรถมาเลย แล้วก็ไฟท้ายครับ โคมเดิมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตัวหนังสือคิ้วโครเมียมอะไรต่างๆ ติดอยู่ครบนะครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากนะสภาพตัวรถคันนี้คือต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์มากจริงๆนะจะเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว minor change ได้เลยนะในส่วนของตัวกันชนนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟทับทิมท้ายติดอยู่ครบนะฮะแล้วก็จะมีตกแต่งลวดลายเป็นลวดลายรังผึ้งด้านหลังแบบนี้เลย รถไม่ได้มีแบบว่าเฉี่ยวชนหนักๆมานะครับ ตรงนี้ทางเพชรยนต์เราการันตีอยู่แล้ว นะเดี๋ยวผมจะเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ พอเราเปิดเข้ามานะ สภาพโครงสร้าง ตามนี้เลยครับ สะโพกด้านขวานะครับ ตัวฝากระโปรงหัวน็อตอะไรต่างๆ ตรงนี้เดิมหมดนะครับ ดูฝาท้ายด้านใน ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากนะครับ คือรุ่นนี้จะเปรยๆมาแบบนี้เลย ฝาท้ายเขาจะเปรยๆมาแบบนี้นะครับ แล้วซีลพวกนี้ซีลมันจะเป็นของเดิมมา มันจะมาติดรถมันมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างตัวรถด้านซ้ายเหมือนกันครับ สะโพกซ้ายของเดิมนะครับ แล้วก็ที่เก็บของสัมภาระตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ลึก เก็บของได้เยอะนะครับ เรามาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ตัวโครงสร้างด้านในนะครับ อันนี้คือไม่มีร่องรอยของสนิมมาอยู่แล้ว มีไฟส่องสว่างให้1ดวงนะครับ ในห้องเก็บของสัมภาระด้านท้าย ตัวหัวน็อตนะครับ จะเห็นได้เลยว่าสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ โครงสร้างต่างๆ มันไม่มีร่องรอยของการชนหนัก หรือว่าการซ่อมนะครับ แล้วก็ดูอีกหนึ่งจุดเราจะดูจากตรงนี้ครับ พอเปิดเข้ามาถ้าเราเห็นแบบนี้ มั่นใจได้เลย อันนี้คือของเดิม อันนี้คือของเดิมแน่นอนนะครับ อ่างเก็บล้ออะไหล่อะไรต่างๆ ตรงนี้ยังคงสภาพแบบนี้สวยๆเลย นะ สภาพสวยๆครับ ซีลทางมะพร้าวประแจแม่แรงอะไรต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะครับ มั่นใจได้เลยสำหรับคันนี้นะ ใครออกรถคันนี้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้ม 1 เรื่องราคาที่ถูกไปเกือบ 300,000 ดอกเบี้ยต่ำเราได้ด้วย 2.79 และผ่อนเบาๆนะครับ 6,400 บาท รายได้ขอประมาณ 14,000 14,000 บาทบวกลบนะ อายุงานเกินปีมีเครดิตฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถคนเดียวจบนะครับ ไม่ต้องใช้กู้ร่วม ไม่ต้องใช้คนค้ำแต่ถ้ารายได้ไม่เพียงพอใช้กู้ร่วมได้นะ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ลองโทรมาสอบถามปรึกษาผมได้เลยนะ โอ๊ตเพชรยนต์นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่นี่มา 4 ปีแล้วนะ ติดตามช่องผมไว้ก็ได้นะครับ หรือจะนัดดูรถก็ยินดีเลย 0984465222 นะครับ เอามาดูตัวรถกันต่อนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับ อย่างกระจกทุกบานตรงนี้ยังคงเป็นของ part เดิมหมดนะ เป็นของ part เดิมหมดตัวโลโก้ Honda อะไรยังเห็นอยู่ชัด แล้วก็ body ตัวรถนะครับ ด้านข้างเหลี่ยมมุมคมสันสวยๆแบบนี้ นะครับ เหลี่ยมมุมคมสันสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีการชนหนักมาแน่นอน แล้วก็ภายใน ตัวรุ่นนี้ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ ให้มันเป็นเบาะหนังด้วยเบาะหนังนะครับ ตัวใหญ่ๆ นุ่มๆ แบบนี้เลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เวลาเลอะอะไรต่างๆ ไม่เหมือนเบาะผ้านะครับ แล้วก็ได้พวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ คอนโซลก็จะเป็นชิ้นงานเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับดำด้านสลับกับดำเงา นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับเนี่ยปรับพับไฟฟ้าหมดเลยตรงนี้ นะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนะครับ คันนี้ได้ระบบ Push Start Engine แบบนี้เลย นะ แล้วก็ ตัวเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่120,000ไมล์120,000ไมล์แท้นะครับ สภาพตามนี้ถือว่าเลขไมล์โอเคนะเลขไมล์รถปี 19 20 21 22 23 24 รถ 6 ปี นะก็เฉลี่ยปีละ20,000 หรืออาจจะไม่ถึง 20,000นะเพราะปีนี้ปี 25 แล้วนะครับ เครื่องเล่นวิทยุพร้อมครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์อนาล็อกแอร์เย็นด้วยนะแล้วก็มีช่องต่อไฟ power outlet ตรงนี้ 1 ช่องนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะโดยรวมคอนโซลสภาพสวย คอนโซลจะสภาพสวยๆ แบบนี้เลยรายละเอียดสมบูรณ์ครับแอร์แบ็กคู่หน้า ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีกลิ่นอับชื้นใด ๆ และที่สำคัญกุญแจคันนี้เป็น keyless ได้มา 2 ดอกเลยนะ มีดอกสำรองให้ด้วย อันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องกุญแจสำรองจะมีมาให้ไหม คันนี้มีมาให้นะครับ 379,000 บาทครับ คันนี้ได้รถสภาพสวยๆ โครงสร้างแบบนี้ไปเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามารายละเอียดรถเดิมนะครับ ประวัติดีแน่นอนสำหรับคันนี้นะ นี่ครับสภาพตัวรถกระจกเปิดปิดไฟฟ้านี่ออโต้ด้วยนะครับสำหรับตัวฝั่งคนขับนะครับ สภาพตามนี้เลย ส่วนตัวโครงสร้างเสา B โครงสร้างเดิมเหมือนกันนะครับ ตัวโครงสร้างตัวรถเดิมนี่โครงสร้างแบบนี้ นะ อันนี้คือโครงสร้างของตัวรถที่ไม่มีการชนหนักมา หรือไม่ก็เราจะดูที่ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คตรงนี้ก็ได้ นะครับ มันจะ กลมคมแล้วก็ชัดเจนนะครับ มันไม่มีร่องรอยของการแบบเฉี่ยวชนหนักๆพลิกคว่ำถึงขั้นที่ต้องซ่อม body มานะครับเนี่ยเราดูได้หมด เราดูได้หมดเลยนะ เราดูตรงนี้ได้หมดเลย สภาพสวยตามนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารก็กว้างด้วย นะ ภายในห้องโดยสารกว้างนะครับ นั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับ เครื่องยนต์เล็กประหยัดน้ำมัน1,500นะ เบนซินล้วนไม่เคยติดตั้งแก๊สมา เบาะหลังนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ต้องการรายละเอียดการออกรถคันนี้เพิ่มเติมสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะ ผมโอ๊ดเพชรยนต์นะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ ใครอยู่ละแวกมีนบุรีก็นัดเข้ามาดูรถได้ หรือถ้าใครอยู่ไกลเห็นรีวิวนี้แล้วสนใจโทรหรือสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ 0984465222 แอดไลน์เข้ามาได้เลย zith 108 หรือใช้เบอร์นี้แอดไลน์มาก็ได้ นะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยว่าจะเป็นไลน์เป็นเบอร์โทร นะ เอามาดูรายละเอียดตัวรถกันต่อนะครับ คอนโซลฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับนี่มีแอร์แบ็กแอร์เย็นนะครับ คอนโซลต่างๆ เก๊ะเกอะใช้งานทำงานได้ปกติ สำเนาเล่มรถมีรถปี 19 นะครับ รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวนี่ แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับ ตัวพลาสติกอะไรต่างๆ ยังห่อหุ้มชิ้นส่วนบางชิ้นอยู่เลยนะ สภาพตัวเบาะนั่งด้านหน้านะครับ สภาพสวยเลย โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างเดิมครับ แผ่นเพจตัวรถ รหัสตัวรถ L15 นะ L15 แล้วก็แผงประตูโลโก้นะครับ ตรงนี้ก็ยังคงสภาพสวยเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้สภาพสวยเหมือนกัน ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ตัวสภาพตัวโครงสร้างตัวรถเสา C พวกนี้ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อมานะครับ หรือการซ่อมหนักๆมาไม่มี นะครับ ตรงนี้สภาพสวยเลย จุดแต้มสี QC กระจก part เดิมนะครับ รายละเอียดตัวรถโดยรวม ไม่มีชนมานะครับ อันนี้คือผมให้ดูแบบรายละเอียดทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ ตัดสินใจได้เลยครับ คันนี้มีแค่คันเดียวนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย คันนี้ 379,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้น 6,400 บาท รายได้นะ ขอ 14,000 บาทขึ้นไป สามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะ ก่อนที่รถคันนี้จะไม่อยู่นะครับ 0984465222 นะครับผมทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดในห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพห้องเครื่องเนี่ยเป็นยังไง มีร่องรอยการชนหนักหรือสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาชมรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะ เบนซินนะครับ 1.5 ลิตรนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบมาเลยนะ แล้วก็รายละเอียดในห้องเครื่องนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับหนึ่งนะความสมบูรณ์ของตัวห้องเครื่องเนี่ยมันมาจากการที่รถมันไม่มีการชนหนักอะไรมาอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ รายละเอียดในห้องเครื่องอย่างตัวโครงสร้างต่างๆเนี่ยยังถือว่าสมบูรณ์อยู่ นะ อันนี้ผมให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับ ด้านในว่าสภาพโครงสร้างตัวรถเป็นยังไง จะเห็นได้เลยว่าตัวแผ่น เหล็กเนี่ยประกบกันตัวสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยก็สมบูรณ์แล้วก็จุดแต้มสี QC ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ทุกจุดเลยนะ สภาพถือว่าสมบูรณ์หมดนะครับ รวมไปถึงตัวหัวน็อตเองนะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับนี่ให้ดูเลยตามซอก นะครับ สภาพโดยรวมโอเคสมบูรณ์แบตเตอรี่ เดี๋ยวเช็คค่าไฟให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคานด้านหน้ามีแผ่น พลาสติกปิดกิ๊บล็อกติดอยู่ครบทุกจุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับ เนี่ย ทุกจุดนะครับ เรียกได้ว่าคือไม่มีร่องรอยของการแบบว่าไปชนหนักการซ่อมมาซ่อมหนักๆซ่อมใหญ่ๆมาไม่มีนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ ตรงนี้เดิมหมด นะครับ ตรงนี้ต้องถือว่าเดิมหมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัว part ฝากระโปรงอันนี้จะเป็นของเดิมเหมือนกันนะครับ จะเปลือยๆล้นๆมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็สติกเกอร์มอกจะติดอยู่ตรงนี้ 1 จุดนะครับ ขอบสันฝากระโปรงนะครับ เหมือนกันครับ ขอบสันฝากระโปรง ตัวแผ่นยางนะครับ ตัวยางรองกันลมด้านในอะไรต่างๆนะครับ ยังคงติดอยู่ครบทุกจุดเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่มีรายได้ไม่เยอะนะและอยากได้รถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอน 1 ได้ปีใหม่ปี 2019 ราคา 379,000 บาทไม่ถึง 400,000 และค่างวดผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,300 6,400 เท่านั้นเองนะครับ ผมเชื่อว่านะครับรายได้นะครับของ เราปัจจุบันนะครับในยุคนี้นะไม่ต่ำกว่า 15,000 แน่นอน ฉะนั้นนะครับใครที่มีรายได้ประมาณ 14,000 15,000 ขึ้นไป คือซื้อคนเดียวจบนะครับอายุงานเกิน 1 ปีนะครับมีเครดิตมารับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะครับ 2.79 เริ่มต้น คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,300 6,400 เท่านั้น ต้องการข้อมูลการออกรถคันนี้เพิ่มเติม โทรหาผม ทักหาผมได้เลย เบอร์ด้านล่างครับ 0984465222 เบอร์นี้ติดต่อผมได้ตลอดนะ แคปรูปทักหน้าจอมาได้เลยนะครับรถอยู่มินบุรีเสรีไทยนี่เองอยู่ใกล้ๆโซนมินบุรีแวะมาดูรถคันจริงได้ หรือถ้าใครอยู่ไกลนะครับไม่สะดวกลงมาผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านนะครับมีส่งรถสไลด์ถึงที่ยังไงแล้วสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม 0984465222 สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ